ป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขาวังพาหรือป่าผาดำ ป่าต้นน้ำผืนสุดท้ายผืนเดียวของจังหวัดสงขลา ที่เปรียบเสมือนโรงงานผลิตและกักเก็บน้ำส่งผ่านลงมายังลำคลองอู่ตะเภาไหลหล่อเลี้ยงผู้คนในพื้นที่ลุ่มสองฟากฝั่ง ตั้งแต่อำเภอสะเดา อำเภอคลองหอยโข่ง อำเภอหาดใหญ่ ไปจนกระทั่งจรดทะเลสาบสงขลา ในอดีต พื้นป่าแห่งนี้เคยเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เหล่าสหายได้อาศัยร่มเงารกชัด เรือนยอดที่หนาทึบเป็นทั้งป้อมปราการและฐานที่มั่น ป่าแห่งนี้จึงกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามมาเป็นเวลากว่าสิบปี กระทั่งถึงยุคที่สหายเริ่มออกจากป่า ป่าแห่งนี้จึงถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรกลแห่งการทำลายของผู้มาใหม่ และซ้ำเติมอีกระลอกด้วยการบุกรุกแผ้วถางเพื่อปลูกยางพารา นี่คือชะตากรรมของพื้นป่าที่เกี่ยวพันกับชะตากรรมชีวิตของผู้คนที่ไม่เคยสำเนียกหลายแสนคน ซึ่งล้มเหลวในการดูแลและจัดการมากที่สุดพื้นหนึ่ง จนทำให้เนื้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนไร่คงเหลืออยู่ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่หมื่น ไร่เท่านั้น
คือมันเริ่มจากตั้งแต่ปีสองห้าสองหกพอพวกเราออกจากป่า รัฐบาลก็เปิดสัมปทานป่าให้บริษัทจากภาคอีสานเข้าสัมปทาน
อ๋อครับ
แล้วก็บริษัทนี้เขาก็มีเครื่องจักรกลที่มันทันสมัยนะฮะก็ตัดถนนเข้ามาแล้วก็ตัดถนนเข้านี่ซอกซอยต่างๆใช่ไหมฮะพอหลังจากนั้นชาวบ้านก็ตามทยอยตามเข้ามาจับจองสองฟากคลองสองข้างถนน เริ่มตั้งแต่นั้นมาก็บุกรุกกันมาเรื่อยๆ
แปรรูปไม้เถื่อนทั้งควนอ่ะถางควนถางป่าเนี่ยโอ้ยโค่นเครื่องเลย ลมบุมบุม กลางค่ำกลางคืนนี่ยังทำกัน
จนว่าพวกเราเห็นและมันทนเห็นสภาพไม่ไหว ก็เลยเกิดเป็น ประชาคมตั้งเป็นประชาคมขึ้นมา
เมื่อกลไกของบ้านเมืองผุพัง ชำรุด และขึ้นสนิม ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง โดยการนำของอดีตสหายเก่า ห้าถึงหก คน จึงรวมตัวกันเป็นกองกำลังประชาชน เปลี่ยนอุดมการณ์สู้รบ เป็นอุดมการณ์ปกป้องรักษาผืนป่า ในนาม ประชาคมรักป่าต้นน้ำผาดำ เพื่อยับยั้งการล่มสลายของป่าต้นน้ำผืนสุดท้ายของจังหวัดสงขลาผืนนี้
คือว่าเราประกาศเจตนารมณ์ของกลุ่มเราว่า เราไม่เกรงกลัวอิทธิพล
อืม
ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากกลุ่มไหนคือคือประกาศตัวเลยว่าไม่ไม่
ไม่ว่า เป็นใคร
ไม่กลัว
ไม่เกรงไม่กลัว
คือไม่ด้นนะไม่ไม่ดุแต่ว่าไม่กลัวเพราะบางทีเราปืนก็ไม่มีแต่เจ้ากลัวมันทำไม่ได้
อันนี้จุดที่จุดแข็งของพวกเราอยู่ด้วยเนื่องจากความเป็นเอกภาพของพวกเราความสามัคคีเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน มันก็เป็นตรงนี้มันก็เป็นเกราะ
ปัจจุบัน ประชาคมรักป่าต้นน้ำผาดำ มีชาวบ้านรอบผืนป่าเข้าเป็นแนวร่วมกว่าร้อยคน ทำหน้าที่ดูแลผืนป่าด้วยการเดินลาดตระเวน ตรวจตราผู้บุกรุก ยับยั้งการบุกรุกใหม่ และควบคุมตัวผู้บุกรุก ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อตรวจยึดคืนพื้นที่ ไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วผลในการทำงานของประชาคมรักป่าต้นน้ำผาดำจะเป็นอย่างไร แต่การที่ชาวบ้านซึ่งเคยอยู่กับป่าเสมือนเป็นเจ้าของป่า มีเงื่อนไขโอกาสที่จะครอบครองป่ามากกว่าคนอื่นๆ แต่กลับไม่มีใครคิดที่จะบุกรุกจับจองผืนป่าแห่งนี้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ทั้งๆที่พวกเขาเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาสามัญ แทบทุกคนมีฐานะยากจนและไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง หรือมีก็เพียงเล็กน้อย นับว่าเพียงพอต่อการพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของจิตใจ
เราไม่มีจิตที่ว่าเราจะขึ้นมาบุกป่า มาจับจองถ้าเกิดตอนนั้นถ้าจะเอาเป็นร้อยไร่ก็ได้
ครับ
แต่เราไม่มีจิตใจไม่มีวิญญาณที่จะจะทำแบบนั้น
คือในแนวความคิดจะเห็นประโยชน์ส่วนรวม จะปกป้องของส่วนรวมไว้ซึ่งโดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้เนี่ย คือพวกเราจะไม่เห็นส่วนตนส่วนตนไม่มีอะไรมากส่วนตนเนี่ยกินข้าวอาบน้ำเที่ยวหาผักหากินอยู่ตามธรรมชาติส่วนมากที่ปฏิบัติอยู่เป็นสิบสิบปีก็อยู่แบบนี้ เหมือนฐานะไม่เคยคิดว่าจะคิดฐานะแบบมีฐานะเหมือนเพื่อนไม่ไม่เคยคิดแบบนั้นถ้าเราไปคิดแบบนั้นเราก็ทำงานแบบนี้ไม่ได้
ไม่ว่าข้อจำกัดและอุปสรรคจะหนักหนาเพียงใด ประชาคมรักป่าต้นน้ำผาดำไม่เคยย่อท้อ พวกเขายังคงยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่ผ่านการหล่อหลอมมา ทุกวันนี้พวกเขายังเดินหน้าขยายแนวรบและแนวรุกในการปกป้องป่าผาดำออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง
รกปีกว้างนี้ปีเติบนี้ใหญ่นี่ก็ไม่เราไม่รักษาบ้านเองใครมารักษา เราต้องรักษาบ้านเอง
ต้องช่วยยืนยันให้ได้ป่านี้ต้องอยู่ พยายามมา เก็บรักษาไว้ให้ดีพื้นสุดท้ายของจังหวัดสงขลาแล้วแม้แต่ว่ารุ่นผมเราไม้ไปจากไปแล้วแต่ลูกหลานเขาจะได้อยู่บาย คือเนี่ยจิตสำนึก ของประชาคมที่ตั้งความหวังไว้ทุกอย่าง ไว้ให้กับลูกกับหลานไว้ให้กับคุณจังหวัดสงขลาแล้วก็ไว้ให้กับต่างประเทศไต้หวัน
ถ้าเราตายไปไม่รู้ทำอะไรประโยชน์อะไรไม่ได้แล้ว ไม่รู้เกิด <laughs> ไม่รู้ไปไหนตายไปแล้วก็จังหวะที่เราเป็นอยู่ต้องให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ เพื่อนสังคมด้วยกันให้เป็นประโยชน์ อย่าให้เสียชาติเสียชาติเกิดที่เกิดมาเป็นเป็นคนครับ
ต่อสู้จนกว่าโน่จนกว่าเออ หมดลมหายใจก็แล้วกัน
นกกาหังหรือนกกาเขาที่คนบ้านเราเรียกกัน เป็นนกที่บ่งบอกถึงสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ของป่า เมื่อสิบปีก่อน พวกเขาต่างอพยพไปอยู่ป่าฮาลาบาราทางชายแดนภาคใต้ ด้วยพวกเขามีสัญชาตญาณรับรู้ถึงความใกล้หายนะของป่าผาดำ แต่ณวันนี้ เราเห็นพวกเขาต่างทยอยบินกลับมาแล้ว บินกลับมาพร้อมความหวังเดียวกันกับคนสงขลาและประชาคมรักป่าต้นน้ำผาดำ เราจะยังคงยืนหยัดต่อสู้ด้วยความทรหดอดทนเพื่อฟื้นฟูผืนป่าแห่งนี้ให้สมบูรณ์อยู่คู่โลกใบนี้ต่อไป นกกาเขากำลังบินกลับมาที่ป่าผาดำแล้ว พร้อมความหวังเดียวกันกับคนไทยหัวใจสีเขียวทั้งมวล